สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับรายการ Sun ที วี Game นะครับ วันนี้เราจะมา auto run อ่าเก็บหยดน้ำนะครับ ด้วยเจ้าโซดา อ่าไม่รู้จะเปิดเพจได้ดูทำไมเมื่อกี้ ต้องเลื่อนไป อ่าแล้วก็ปล่อยมันวิ่งไปนะครับอ่าก็ตามตาม step เดิม ก็ไอหยดน้ำนี่ครับ มาครั้งที่สองแล้วนะครับ หยดน้ำสงกรานต์เนี่ยครับ ตอนอยู่ซีซั่นที่หนึ่งนะครับ ไอหยดน้ำสงกรานต์นี่ก็มานะครับ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสาม นะครับ ไอ ไอหยดน้ำมานะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะครับ เพราะมันปีที่แล้วนะครับ มันก็นานอยู่นะครับ ปีที่แล้ว อ่า แล้วก็ปล่อยมันวิ่งไป ตอนนั้นยัง auto run ไม่ได้นะครับ ไอไอระดับตอนนั้นมันไม่จำเป็นต้องสุ่มนะครับ เก็บห้าสิบก็สุ่มนะครับ แล้วก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนั้นเก็บไปเรื่อยยังไม่มีคริสตัลแจกเลย ตอนนั้นเก็บจนน้ำไม่มีคริสตัลแจก แจกเอ่อไอสมบัติสมบัติให้หยดน้ำใส่ลุง หยดน้ำใส่ลุง อืม ใช่หยดน้ำใส่ลุง ถ้าจะไม่ผิดนะ พอดีผมไม่มีสมบัติแล้ว ไม่ได้เก็บไว้ แล้วก็ปล่อยมันวิ่งไปตาม step เดิม เหมือนเก็บ อ่า ไออะไรอะ จากอีเวนต์หลังๆอื่นๆที่ผมเคย ทำให้ดูนะครับ ก็ปล่อยเจ้าโซดาวิ่งไป หยดน้ำก็จะได้ประมาณเอ่อสี่ห้าหกนะครับ เออมันถ้าคนขี้เกียจนะครับ คนขี้เกียจแบบวิ่งเก็บ ซึ่งผมก็ทำหลายครั้งแล้วไอ้ auto run เนี่ย แต่ไม่ค่อยได้ทำหรอก แต่ก็ทำไปหลายครั้งแล้ว อ่าหาช่วงกลางวันนะครับ ทะเลกลางวัน ซีซั่นหนึ่งนี่ ไอ้ด่านนี้ตอนที่ผมเพิ่งเล่นนะครับ อือหือ มันยากสำหรับผมนะครับ มันชนหอย เปลือกหอยเนี่ยน่านี่ไง แต่ว่าไอ้เมื่อกี้ <laughs> นะครับ เมื่อกี้ตั้งใจชนอยู่แล้ว คือปล่อยมันวิ่ง auto run ไป เราไม่ต้องกินต้องไม่ ไม่จำเป็นต้องไปกดจัมป์กดสไลด์อะไรหรอก ปล่อยมัน auto run ไปครับ คนขี้เกียจนะครับ ถ้ามึง ถ้ามึง เอ้ย เอา ไม่พูดคำหยาบดีกว่า ถ้าคุณ ถ้าคุณไม่ขี้เกียจนะครับ ก็กดจัมป์จัมป์อะไรไปเลย ก็เล่นตาม step คุณไป คุณจะเล่น คุณจะเล่นเซตไหน อะไรเก็บหยดน้ำอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ นี่แค่มา เอ่อ ให้ เอ่อ เอา ให้คุณดูเฉยๆ เราจะเอิ่มอะไรบ่อย ส่วนสมบัติก็ ลืมพูดเรื่องสมบัติไปเลย ส่วนสมบัติก็ใช้เกี่ยวกับตกหลุมเออช่วยจากการตกหลุม อย่างโดนัทอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้ใช้สมบัติผีน้อยก็ได้นะครับเกิดถ้าใช้เพจของผีน้อยก็ไม่ได้ เพจผีน้อยมันจะไม่เก็บไอหยดน้ำนี้ให้นะครับ ต้องใช้ไอเพจ ไอนี่ อะไรของสาวผู้ล่าเริง มันชื่ออะไรวะ ชิดดอบหรืออะไรดับๆเนี่ยแหละ อ่าฮะจบแล้วครับเนี่ยได้ประมาณหก เกิดถ้าอัพไอสมบัตินี่เต็มก็จะได้มากกว่านี้นะครับอ่าได้หก กล่องลุงจะได้อะไรดูดิโอ้วัตถุดิบ นึกว่าจะตั๋วสุ่ม โอเคสำหรับแค่นี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ